เดี๋ยวเราจะลองมาเข้า ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส สาม ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม นะคะ อ่ะ เข้ามาลงทะเบียนรับสิทธิ์สำหรับประชาชน อ่านเงื่อนไขเสร็จแล้วก็ กด ยอมรับ กดยืนยันนะคะ ก็จะมีข้อมูลให้เรากรอก ใส่ชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด ส่วนที่สองก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่เราจะให้ยืนยัน โอ ที พี กลับมานะคะ ที่สาม อาชีพ กดลงทะเบียน อ่ะ รอรับ โอ ที พี กลับมา กดยืนยัน อ่ะ ระบบได้รับข้อมูลของท่านแล้ว อ่า โดยจะดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติของท่านตามเงื่อนไขโครงการต่อไป อ่า สำเร็จลุล่วงด้วยดี แล้วก็จะมี เอส เอ็ม เอส เข้ามาในแอปเป๋าตังภายใน สาม วันนะคะ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe